สวัสดีค่ะทุกท่านที่น่ารักนะคะ วันใกล้จะปีใหม่แล้วนะคะพรุ่งเหลืออีก2วันก็ ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยค่ะวันนี้จะพามาทานแกงอ่อมนะคะแกงอ่อมไก่นั่นเองนะคะจะมีเนื้อไก่อันนี้ซื้อมา2ขีดนะคะ ก็เป็นส่วนของ สะโพกนะคะ ก็เขาทำมาเป็น2ชิ้นนะคะก็ เรามาหั่นสับเป็นชิ้นๆนะคะแล้วก็จะมีผักวันนี้เราจะใช้ก็จะมีผักกวางตุ้งผักก้านจองนะคะหั่นเป็นท่อนๆนะคะ ในนี้ก็ มี2อย่างผักกวางตุ้งและผักก้านจองนะคะก้านจองก็ไปเก็บมาจาก ที่ ไปออกกำลังกายนะคะก็โอ้โหขึ้นเยอะมากเลยนะคะก็ไม่ค่อยมีคนทานกันที่นี่เขากินกันไม่เป็นนะคะแล้วก็จะมีมะเขือเปราะนะคะเราแช่น้ำเอาไว้ก่อนนะคะส่วนผัก ที่เราจะใส่หลังสุดก็จะมีต้นหอมนะคะต้นหอมก็ไปเด็ดมาจากในกระถางหน้าบ้านนะคะแล้วก็มี ผักคุณเลิศนะคะก็คือใบชะพูเล็กน้อยนะคะผักหวานเล็กน้อยก็ไปเด็ดมาตามริมรั้วนะคะแล้วก็จะมี ผักขานะคะก็คือชะอมอันนี้เราจะไว้ใส่ในตอนหลังนะคะเพราะว่า ผักนี้จะสุกง่ายนะคะก่อนอื่นเรามาตำข้าวเบือกันก่อนนะคะส่วนเครื่องปรุงอันอื่นในนี้ก็จะมีกระเทียมหอมพริกแล้วก็ตะไคร้นะคะ ข้าวเบือก็ตำให้ เราเอามาแช่ก่อนนะคะดิฉันแช่ไว้แล้วนะคะแช่ล่วงหน้าเอาไว้ใครชอบเยอะก็ใส่เยอะนะคะใครชอบ ข้นๆหนืดๆเยอะก็ใส่เยอะหน่อยอันนี้ดิฉันก็ใช้2กำมือนะคะ เป็นข้าวเหนียวนะคะเราล้างให้สะอาดแล้วก็แช่น้ำเอาไว้ จากนั้นเราก็ประมาณสัก10นาทีเราก็ ล้างออกอีกทีหนึ่งนะคะแล้วก็สะเด็ดน้ำเอาไว้จากนั้นเราก็นำมาตำนะคะ พองแล้วก็ได้เยอะเหมือนกันนะคะเนี่ย แล้วเราก็ใส่เครื่องปรุงลงไปเลย ก็จะมีพริกแห้งนะคะ กระเทียมหอม ตามจำนวนที่เราใช้เนื้อไก่แล้วก็ผักนะคะ ใครชอบตะไคร้เยอะก็ใส่เยอะได้นะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเรามา ติดเตากันเลย วันนี้เราจะทานกับ ปลาทอดนะคะ ใส่เนื้อไก่ลงไปรวนก่อนนะคะ ขอเลื่อนกล้องมาทางนี้นิดนึง ใครจะสับชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ตามสะดวกเลยค่ะ ตามชอบ กินเมนูเพื่อสุขภาพนะคะ ทานผักเยอะๆ วันนี้จะทานกับข้าวเหนียวนะคะ หุงข้าวเหนียว เอาให้เนื้อไก่สะดุ้งขึ้นมาเล็กน้อยนะคะ จากนั้นเราก็ใส่พริก ข้าวคั่วลงไปเลย หอมตะไคร้มากเลย ใส่ตะไคร้ลงไปเยอะๆ หอมหอม น้ำล้างครก เราก็ใส่ปลาร้าลงไปเลย 1 ทัพพี ผงนัว 1 ช้อนชา ผงปรุงรส 1 ช้อนชานะคะ แล้วก็ใส่น้ำปลา 1 ช้อนโต๊ะ ใส่เกลือเล็กน้อย แล้วก็ใส่มะเขือลงไป น้ำข้นมากเลย เครื่องปรุงตามชอบนะคะ ปรุงไปชิมไปได้นะคะ เพราะว่าบางคนก็ใส่ผักน้อย เราก็ไม่ต้องเติมน้ำเยอะนะคะ ถ้าใครใส่ผักเยอะก็ต้องเติมน้ำอีกหน่อยให้มีน้ำขลุกขลิกนะคะ หอมหอม เสียดายไม่มีผักชีลาว ชิมดูค่ะ ตอนนี้รสชาติกำลังพอดีแต่ว่าเดี๋ยวจะต้องใส่ผักอีกนะคะ เติมน้ำปลาอีกนิด แล้วใส่กวางตุ้งลงไป น้ำน้อยอะ ใส่ก้านจองลงไป ก้านจองเป็นอะไรที่อร่อยมากๆเลย เติมปลาร้าอีก เอาให้นัวเลย จะทานกับข้าวสวยข้าวเหนียวขนมจีนหรือว่าจะทานเล่นๆก็อร่อยนะคะทุกคน ชิม อร่อย อันนี้ก็ใส่ ผักขาชะอมแล้วก็ผักหวานแล้วก็จะมีต้นหอม ใบชะพูลงไปเลยเป็นขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ชอบน้ำข้นๆอย่างนี้แหละ หอมใบชะพลูมากๆเลย ตักกันจองขึ้นมาอร่อยมาก เรียบร้อยค่ะทุกคนแกงอ่อมไก่ของเรานะคะ ใครจะใส่พริกลูกโดดเพิ่มก็ได้นะคะทุกคน อันนี้ก็คือตักเสิร์ฟได้เลย หอมหอม หอมใบชะพลู ได้แล้วค่ะทุกคนแกงอ่อมไก่ของเราวันนี้นะคะ เสร็จเรียบร้อยสมบูรณ์นะคะ หอมสมุนไพร มาทานกับข้าวเหนียวดีกว่านะคะ วันนี้ไปทานข้าวด้วยกันนะคะ ทานกับแกงอ่อมเพื่อสุขภาพนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขใกล้ปีใหม่แล้วดูแลสุขภาพนะคะ จะได้กลับไป ร่วมรับประทานอาหารกับครอบครัวนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีร่ำรวยร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงเฮงๆปังๆค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ ลาไปก่อนนะคะ